สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 16 เมษายน 2559 ค่ะ เราเดินทางมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ตรงนี้บริเวณนี้เป็นบ้านเกิดของพระยาพิชัยดาบหักค่ะ ทหารเอกคู่ใจของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ตรงนู้นจะเป็นศาลของพระยาพิชัย เขาก็ ที่ตรงนี้ค่ะ ก็ได้มีการ เริ่มสร้างกันมา เป็นเวลาประมาณ สัก เกือบ 20 ปีอะค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ เป็นอย่างนี้ค่ะ จน ป้ายตรงเนี้ยมันเลือนแล้วอะค่ะ แล้วก็เขาก็มีโครงการว่า จะปรับปรุงจะบูรณะ ให้เป็นที่ สถานที่ร่มรื่นสำหรับ คนจะเข้ามาสักการะ แล้วก็มา พักผ่อนหย่อนใจค่ะ นี่ก็คือศาลของ พระยาพิชัยดาบหักค่ะ อยู่ที่ อำเภอพิชัย เข้ามาเราก็มาตามถนนสายเอเชียค่ะ แล้วก็จะมีป้ายบอกให้เข้ามา